ตยแหน่จักหน่อยครับ
สุผู้สุคนค่ะ มาแซ่บ
อืม อันนี้เป็นบักม่วงแอปเปิล อืม อืม อื
<laughs>
ม
อาจารย์หน่อเขาอยากใส่มือเด้อค่ะพี่น้อง
นี่ อืม
อืม หวาน หวานแฮง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับผมมื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวต้อมครับมื้อนี้บ่าวต้อมได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องอีก
สวัสดีค่ะ
เป็นเมนูมื้อนี้เป็นข้าวเหนียวบักม่วงเนาะสาวไอพรเพิ่นว่า
ค่ะ
ข้าวเหนียวบักม่วงแซ่บๆครับสำหรับบักม่วงก็สิเป็นบักม่วงพิเศษแหน่จักหน่อยครับ
ข้าว ข้าวมันมะม่วง
เป็นบักม่วงแบบ
อืม มะม่วงยักษ์
บักม่วงยักษ์สาวไอพรบักม่วงยักษ์มามาเบิ่งกันเลยครับว่าบักม่วงหยังอู้
<laughs> ในหลักกิโลได้บ่บ่ตอมรึโลกว่า
บักม่วง อันนี้ก็เกือบโลอยู่ครับ แต่ว่าหน่วยใหญ่นี่อาจสิโลหนึ่ง
โลโลสองหมดแล้วนะ
ครับ มา
หน่วยใหญ่ๆนี่โลสอง
แซ่บๆมื้อนี้ มื้อนี้อันนี้สิเป็นบักม่วง
ของแอปเปิล
ครับ
สุกๆแซ่บๆ
เป็นบักม่วงแอปเปิลเนาะอันนี้หน่วยใหญ่มันครับอู้ อันนี้สิเป็นมีเหือน้ำแหน่จักหน่อยครับเพราะว่าบ่าวต้อมแช่ตู้เย็นไว้เนาะแช่ตู้เย็นไว้ก็มีเอาออกมาทายก็เหือน้ำมันก็จับแหน่ครับ มันเย็น มาอู้
เย็นๆมันค่อยแซ่บ
หน่วยใหญ่เลยครับ เทียบใส่กับหน้าสาวไอพร มาบัดนี้
โอ้ย
แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ อันนี้ก็สิเป็นโต๊ะผานมาแล้วอู้ยั่วๆเลย
เออ เบิ่งๆพี่น้องเบิ่ง
เบิ่งนี่นี่ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้บาง บางแห้ง ในมันน้อยๆบางๆเลยเนาะ เอาถือไว้ถือไว้เอาไว้ดีๆ
แซ่บแฮง
มา เอากินเลยบัดนี้
เอาให้ว่าให้ถือไว้
เอาให้ถือใส่หั่นไว้มา
โอ้ยก็บอกว่าคักเนาะ
แซ่บๆนำกันกับบ่าวต้อมครับมื้อนี้
อู้เป็นตาแซ่บแฮงมาเด้อค่ะ
โอ้อันนี้ก็สิเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกะทิ
พี่น้อง เอฟ ซี
ใส่ใบเตยแหน่จักหน่อยครับ
สุผู้สุคนค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ
อืม อันนี้สิเป็นสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งเป็นบักม่วง บักม่วงน้ำดอกไม้ครับอืม อันนี้เป็นบักม่วงแอปเปิล อืม อืม
หวานแฮง
อืม บ่าวต้อมพานออกมาแล้ว
อืม
บ่าวต้อมพานออกมาแล้วอืม มา มาเบิ่งครับเนื้อ เนื้อบักม่วง ปาด แซ่บๆนำกันกับบ่าวต้อม มา อื
<laughs> แล้วก็หน่อเขาอยากใส่มือเด้อค่ะพี่น้อง
ม
ข้าวเหนียว สำหรับข้าวเหนียวกวนก็ใส่น้ำใบเตยน้ำนิดนึงมันก็ออก สีสีสีขุ่นๆแน่เนาะบ่ตอบเนาะ
ครับ
ให้มีรสชาติกลิ่นหอมของใบเตยนำค่ะ
อืม ตาอ่อนซ้อนเนื้อบักม่วงคักเนาะ นี่ อืม
อืม หวาน หวานแฮง
อืม
ของมักผู้เฒ่า ข้าวเหนียวบักม่วง สมัยแต่ก่อนนั่นผู้เฒ่าเฮ็ดบักม่วงแผ่นเนาะ สมัยเดี๋ยวนี้บ่มีบักม่วงน้อยเฮ็ดบักม่วงแผ่นแล้ว
มีแต่บักม่วงใหญ่
มีแต่บักม่วงสายพันธุ์ใหม่ๆที่เขามาเนาะบ่ตอบเนาะ
ครับ
สายพันธุ์ดั้งเดิมน่ะ บ่ค่อยมีหายาก
มา แซ่บๆนำบ่าวต้อมครับสำหรับมื้อนี้ เมนูแซ่บ อืม
บักม่วง ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนี่เป็นข้าวมันเรียบร้อยเนาะสาวพรเนาะ
แม่นค่ะ
ข้าวเหนียวเป็นข้าวมันเรียบร้อยครับ ลองชิมสายพันธุ์นี่เบิ่ง
อร่อย หวาน
อืม
อืม <laughs> รุดมือ
หมุนหมุน หมุนหมุน
<laughs> บักม่วงหมุน
<laughs> แซ่บๆครับมื้อนี้ อืม มากับเมนูของหวาน
เมนู ทีเด็ด อืม
ได้รสชาติความหวานหวานเปรี้ยวๆมีเอกลักษณ์โดยเฉพาะ เอกลักษณ์โดยเฉพาะเลย ม่วง อันนี้กำลังสุกพอดี
สูงสุดจักกิโลบ่าวต้อมสูงสุดจักกิโล
สุกพอดีเลย สูงสุดจะอยู่ที่โลหนึ่ง โลหน่อยๆหน่วยใหญ่ๆสุดๆ แบบบ้านๆหมู่เฮาครับ แต่ว่าเป็นสายพันธุ์นี่อยู่แต่ว่าปลูกแบบบ้านๆบ่ได้บ่ได้รดน้ำแล้วก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะสาวพิพรปกติ
ปลูกแบบธรรมชาติ
แบบ ธรรมชาติของบ้านหมู่เฮาล่ะครับบ่ได้
แต่ว่าใหญ่ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะค่ะ
ครับก็ถือว่า
แซ่บๆแล้วก็พอพอสุกมาก็เฮ็ดข้าวมันกินสำหรับผู้เฒ่าเพิ่นก็มีรสชาติของเอ่อบักม่วงหวานๆออกมาสุกบ่ทันแห้ง
ครับ ครับ เนาะ
แม่นค่ะ
เป็นบักม่วงส้มนะครับบ่แม่นบักม่วงมัน
ก็สิส้มบ่แรงพอส่ำหนึ่ง
ตอนดิบก็กินส้มได้ ตอนสุกก็หวาน จิ้มกินปานบักแตงโมเลย
<laughs>
มันใหญ่คัก
ก็ ก็มันอร่อยเนาะเบิ่งเนี่ย
แซ่บคักครับมื้อนี้
อร่อยมากค่ะ
ของแซ่บของเด็ดมื้อนี้แซ่บอีกคือเก่าครับ ครับสำหรับเมนูนี้ก็สิเป็นเมนูของหวานครับ เป็นข้าวมันบักม่วง บักม่วงก็สิเป็นบักม่วงแบบ มื้อนี้ก็บ่าวต้อมก็ได้เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับสำหรับเมนูแซ่บเมนูนี้บ่าวต้อมก็สิขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งว่าบ่าวต้อมสิได้คลิปตัวใดเมนูตัวใดมาฝากพี่ฝากน้องอีกเนาะ
แม่นค่ะ
ครับมาถ้าเบิ่ง